เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตแอปเป๋าตังนะครับ เนื่องจากตอนนี้แอปเป๋าตังเขาให้เราอัปเดตนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตเรามาดูเป๋าตังเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตก่อนว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ กดแตะค้างไปอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดขั้นสูง นี่นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน10.42.0 นะครับ ต่อไปเราจะไปอัปเดตนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการอัปเดตก็กดเข้าไปที่เป๋าตังเหมือนเดิมครับ ระบบเขาจะบอกว่าเป๋าตังเวอร์ชันใหม่นะครับ กรุณาอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดได้ที่ Google Play Store ค่ะ เราลองอัปเดตหน้านี้มันจะได้หรือเปล่านะครับ เขาจะพาเรามาหน้า Play Store ของเรานะครับ โอเค เรากดอัปเดตครับ แล้วเราจะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรใหม่สำหรับการอัปเดตครั้งนี้ เปิดเข้าไปดูสิ นะครับ มีโลโก้กรุงไทยมาด้วยนะเมื่อกี้ ครับ หน้าจอหน้าตา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่พินนะ ลองใส่พิน กดยอมรับ กดตกลง โอ้เวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่รูปแบบก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็น Wallet นะครับ ยืนยันตัวตนเพิ่มเติม อันนี้เกี่ยวกับกระเป๋าสุขภาพเนาะ หัวข้อใหญ่ๆมันจะอยู่หน้านี้นะครับ ถ้าเราใช้สิทธิ์โครงการของรัฐบาลเราก็ต้องเข้ามาที่ G-Wallet นี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่หน้าหลักดู กดติ๊กยอมรับแล้วก็กดตกลง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเข้ามา หน้า G-Wallet ที่เราใช้งานทั่วไป ลองดูสิทธิ์ โอเคก็ เข้าหน้านี้ได้ เข้าใช้งานโครงการของรัฐบาลได้ปกติ แต่หน้าก่อนที่จะเข้า G-Wallet นี้มันก็แปลกๆหน่อยนะ ต่างจากเดิม นี่นะครับ หน้าแรกของเป๋าตังนะ มันจะเป็นประมาณนี้ คือเขาจะเพิ่มมานะครับ พวกกระเป๋าสุขภาพอะไรอย่างนี้ นี่ประมาณนี้ หน้าตามันก็แปลกไปนิดหน่อยครับ ก็ ใช้งานไม่ยาก เพียงแค่กดเข้าไปตรงนี้ ก็จะเจอหน้าปกติที่เราเจอกันนะครับ โอเค ก็ ลองดูซิว่ามันเป็นเวอร์ชันไหนที่เราอัปเดตไป เวอร์ชัน 11.0.9 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะครับ วันนี้วันที่ 6 เดือน 6 นะครับ โอเค ก็ลองทำกันดูนะครับ หน้าตาก็จะแปลกๆหน่อย ยังไม่ต้องตกใจนะครับ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ